<laughs> มาแจกขนมเล็กๆนะครับนะ แล้วก็มีนมกล่องแล้วก็มีอะไรบ้างวะ มีไส้กรอก
ไส้กรอกครับ
นะครับ แจกมาทำทางเมื่อกี้เรือไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าขับรถอยู่นะครับบาบันเป็นคนขับรถ อันนี้ก็เป็น บ้านโฮโคนะครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็น
ก็ส้ม
คุณสำอางนะครับคุณสำอางที่โอนเงินมา พันห้าร้อยบาทนะครับ ก่อส้มเนี่ยก่อซ้ำเนี่ยครับคุณสำอางนะคะเนาะ
ก็ส้ม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีเหลือกี่คนไม่รู้นะครับแต่มนก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเหลือก็มนก็จะเอาไปแจกในหมู่บ้านมนต่อนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน ลงมาน้องลงมา อ๋อลงมาไหนเนี่ยมากินไส้กรอกมา
มามุนมัว อันก็อีน่ะเล็กๆอ่ะอีกนี่กันน่ากันใจ
เนี่ยฮะ พากันมาคนละนิดคนละหน่อยมาเลยของชูมีเหลียงป้าน
คนในโล
เออเมื่อเหลียงป้านมาอีกอะ
คนพลาลินเนี่ยพลาลิน
เออเหลียงป้านมา แป๊บหนึ่งนะครับ
คนพลาลินวันนี้รู้ ขายในสองร้อยบาทเนี่ย
เออนั่นเต อันนั้นแจกของเราเมื่อกี้
แล้ว เดี๋ยวว่า
อืม มาน้องมามามา ปับผิดนะเนี่ย ปะวันเหรอวะน่ะ ลูกก็กะ ลูกก็กะ ไปให้ลุงใจเหรอ
เฮ้ย
นายนาง
มันขอเขาอย่างนี้หรอ
หูเลย ทอดมาเรียบร้อยนะครับ
ออกหมดแล้วนะหมดแล้วหรอ
หมดหมด เออเออพ่อ
หอยยัง
แล้วก็ทีนี้ก็เอาน้ำจิ้มใส่ตรงกลางแล้วให้เขามากิน
ใช่ไหมเนาะ
อืม อันนั้นก็คงอิ่มอยู่หรอกมั้ง <laughs> โอเค เพราะ อืมอยู่กับปันเขายังตั้งก็แล้ว เอากระติกไก่ นี่
นั่งกินที่เยอะเนี่ยอย่างนี้ก็ดีนะเพราะมันที่เยอะมันเต็ม นี่นะกินอะไรกัน
อ่ะกินแล้วก็แม่
อ่ะกินกินนั่งกินกินแล้วมันเลี้ยงกินเลย
เออ กินนะเออนั่นแหละ
กินเลยมากินเลยน้อง มาเลยมามานี่มานั่งกินเลยมา อย่าอายอย่าอาย กินเลยนั่งกินเลยนะเออมานั่งให้อย่างก่อนนะมานั่งกิน
อืม
เออ
อืม
นั่งกินเลย มาพอผมว่า มันโดน
<laughs> อ่ะมากินได้มาอยู่ไหนมาเอาปานนี้น้องน้องมันพอไง เออกินน้ำน้ำอ่ะ
กินนะกินนะกินนะเบี้ยกินเลย
มาเอาใครมาจอนหัวโยมาเลย หลอนมากลางหลอนน่ะ หลอนมากลางหลอนหลอนมา
เฮียหลวนให้มาในมิเกินได้ไงฮะ
อ่ากิน
ไอ้ตอนนี้ล่ะป้องไหน โอ้โหเขาได้ละ
ปองตัวก็เขาก็หมูกินได้มั้ยยังเขาก็แต่ไม่นั่งใส่กรอกนะ
กินอ่ะใส่กรอก
เฮ้ยครูละมานะ
ครูขึ้นมา
โคขึ้นมา
อ๋อมาขึ้น
แต่มาอังคำนะกลางคำที่บ้านเขาไม่แจกขนมเชียนให้ไหนเออได้
มาขึ้นมามาพูดกันมั้ง
อะไรมาคะน่ะ
ไปที่หน้า
แค่มื้อไหนกำเลยกับเวียงก็เลยตั้งหือ กินได้ ข้าวมุนก็เอานมมาแจกพ่องขนมมาแจกพ่องอืม
เดี๋ยวให้เราให้เขากินเยอะก่อนเยอะ
อืม ก็ให้เขากินเยอะนั่นแหละ อ่ากินคำใหญ่ๆเลย <coughs>
เอามาทำมา
นะครับเป็นรอยยิ้มของเด็กที่นี่นะครับก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเป็นของเมืองไทยเนาะว่ามันคล้ายๆแบบว่าไม่ค่อยได้กินอะไรอย่างนี้นะครับ คนที่บริจาคเงินมาก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ซื้ออะไรนะเมื่อกี้นะเขาลืมไปแล้ว
อย่างนั้นนะ คนคน อันพันหาเนี่ยย่า
เออ
คุณอัง
ทำไมเจ๊ละ คุณสำอางใช่ไหมคุณสำอางกอดสัมกอดส้ม
เออ ก็ส้ม
กอดส้มหรือกอดสัมไม่ดูนะครับนี่ก็เป็นเป็นเจ้าภาพนะครับที่ส่งเงินมาให้พันห้าแล้วก็จะซื้อขนมหรือว่าซื้อไส้กรอกมาเลี้ยงเด็กๆนะครับเนี่ย เด็กๆที่นี่ก็ อยู่ในชนบทที่ไม่ค่อยได้กินอะไรนะครับ นั่นก็เด็กๆลงเนี่ย <laughs> ไอ้สองป้าบ้านไหนกันน่ะ
อืมแล้วบ้านเหรอ
ป้องโต้แต่ป้อมีแผลหลวนแน่นอนแต่ก็
หนังหวานหนังหวาน
ต้องตัว
ป้อลืมนำกันนะ
หวานเอากินน้ำน้ำไหมอ่ะ
น้ำเมื่อน้ำเนี่ย
ต้องอร่อย
เอาป้องตัวบนน้ำด้วย อร่อยได้ได้
อืมอร่อยค่ะ
เออ
เขาบอกอร่อยค่ะนะฮะ กินเลยกินน้ำน้ำให้พอตั้นได้กินพอกินบางอย่างก็เลยกินน้ำเฮะเอาเลยเอาเลย <laughs> นมกล่อง
กล่องวะนั่น
แล้วก็ขมุน ก็ถูกก็กล่องก็ถูก
เดี๋ยวมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ฮะ ป้อมไปอิ่มเอาแท่งเอาไปเอาอีกมีอีก เลี้ยงให้เลี้ยงให้อิ่มนะฮะก็เป็นรอยยิ้มของเด็กๆชนเผ่าของคนไทยใหญ่ค่ะ
อ๋อคือ คือเวียงมาแล้วคุยมากเลยเนาะ
เออเรื่องมามาโคเน็ตมากแน่น่ะ
อืม
เอาให้มาอันนึงอะ
ปันมาปันมานะ
เออนั่นแหละ
อย่ากัดนะอย่ากัดนะ
กัดละ เอาไปอิ่ม
แล้วได้ป่ะไปอิ่มเอามาออกมาแทนนั่นนะ
อืม
ไว้โป้หน่อยวะได้ได้
อายอายโย
กูโก้อ่ะ
ยายโย ลาดได้มันเบียงเหรอ
กูโก้อ่ะ ฮะ
ไปป้อออกมาท่าก็เอาออกมาไทย อ่ะเออ
นั่นดูไว้อะไรนะ
อือ
อะไรจาน
อืม
กะบ้านหัว
อ่ะ
อ่า
กินนะ นั่นชอบของประเทศอืมนั่นแหละ
<laughs>
แล้วเลี้ยงเด็กแล้วเลี้ยงลูกอ่อนก็เลี้ยง รู้จุบก็แล้วก็ต้องกันนั้นออกก็ปุ่น
อะไร
อันนั้นคือละ
เจ้าหอบน้องเลย
อืมกินน้ำน้ำไหม ก็ต้องหลังชุดรู้นั่น
พอหลังชื่อนี้สามห้าก็อย่างนั้น
อืม
แต่จะเมื่อสามก็อย่างนั้น
บ้านนี่ก็คือเป็นบ้านพ่อของมนเองนะคะเป็นหมู่บ้านพ่อของมนนะแต่ว่ามนไม่เคยรู้จักพ่อหรอก พ่อกับแม่ได้แยกทางกันตั้งแต่อายุหนึ่งขวบ
รู้จักเอาไอ้เหรอมีจริงได้เอาเหมือนว่าแต่อยาก
อ่าก็ไม่รู้จักพ่อจริงแต่ว่าในเป็นบ้านก็รู้จักว่าเป็น อ่านามสกุลนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้แหละ ในหมู่บ้าน อันนั่นน่ะมีอันเดียกไปมาน่ะมีผังนั่นนะ
เขาป้อน
เออแล้วเรากินหมดเราก็แจกขนม พ่อกินเสร็จนั้นก็แจก ตอนนี้เราเป็นขั้นตอนแจกขนมค่ะ <coughs> อืมเอานมพองแหละ
เดี๋ยวนมเคยแจกกัน
อ่าเออแจกขนม
ขอบคุณค่ะ
เออนั่นแหละ
น่ารักน่ารัก
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ปากูโก้ปากูโก้ มาเลย
<laughs>
ปากูโก้
หมอว่า
หมอว่าก็มี
ขอบคุณค่ะนะ
เออ
อืม
ไว้แห้งหรอนะมีทางอ่ะ ไปมาไป
อืม นี่ขนมเยอะมากเนี่ยขนมอ่ะ ยังอัน
จังอัน
อืม
อ่ะ ไม่ได้เหมือนกันนะอ่า
อืม แล้วก็ขนมกล่องก็แม่ เนี่ยเราได้แจกนมกล่องด้วยนะครับ เพราะมันขับอาขี่มอเตอร์ไซค์มากับบ่าววันนะแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรเมื่อกี้มันไถไม่ค่อยไล่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เออนี่ก็ เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็พ่อแม่เขาได้รู้จักกับมวลดีนะฮะก็ แล้วก็เด็กๆก็เลี้ยงน้องอยู่บ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอออ้าวน่ารักดีว่ะ
<laughs> น่ารักดีว่ะป้อทางนั้นใส่กล่องไหม
เอา
อิ่มแล้วอิ่มกูก่อนนะ อ่าเขามาถามว่าอิ่มทุกคนไหมเขาบอกอิ่มค่ะเขาบอกกันนะฮะ นะคะคนที่ส่งมาให้ก็
ขอบคุณมากๆครับ
เออขอบคุณมากๆครับเนาะ อืมก็ในงั้นก็แจกขนมอีกถ้าก็ทงอ่ะเรือก็
เหลือเหลือเหลือ
เพราะว่าเดี๋ยวได้ไปแจกตั้งทางเออเดี๋ยวไปแจกตั้งเดี๋ยวไปแจกตั้งโต๊ะของว่ามีพันก้นก็มีมีหู
จับให้ก็ถงเนาะ
อืมอ่ะแจกเอกก็ทวงนะครับ
อ่ะเอาให้ก็ถง อ่ะ
คุณสำอางนะครับ
อ่ะยิบยิบไปนะ
ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับเนาะ
เออเหี่ยวนะมันเหี่ยวเหี่ยวว่ะห้องเหี่ยวนั่นเสียครับ
มันแตกเออเออมันแตก
ผมเกี่ยวกัน จะไปช่วยก่อฟ้อง
อืม
ตั้งไม่ได้มันเสียเสียแล้วมันเหี่ยวนะ
<laughs> อันนี้ก็ <laughs> ได้กินข้าวมาสามสิบวันนะ
ว่าวิ่งมา
เนี่ยเพื่อนเขาอะนะ เนี่ยครับเพราะว่าขนมเลยแล้วก็ให้คนละสองถุงไปเลยครับเพราะว่ามวลไม่ค่อยได้มานะครับหมู่บ้านนี้ก็ อืม เออเนี่ยโอเค ย่าเลี้ยงไม้ได้มันก็จาน
กำเอาอันเตียกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอออันแตกย่าเลี้ยงไม้เลย อ่านะให้มาให้น้องมาด้วย
จะกินเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้โอ้กินเปลี่ยนนี่ว่ะ
ขอบคุณครับหน่อยแหละ
ต้องข้างเลยต้องงามเนี่ย
นะครับจากนมอีกคนละกล่องครับ นะ
ในก้อนน่ะ ในนี้หก
อ๋อไม่ไม่ค่อยได้มาไงอืม
กล่อง หกกล่องไง ท้องสี่หก
แก่แก่ปัญหาไหมแก่มันไปป้องนั่น
นี่กล่อง
อ่ะจากนมคนละกล่อง
เอาแท็กเอาแท็ก
เออ
ไปยิบมันเนี่ย เขาหลบกิน
เมื่อกี้มนก็แจกมาครับแต่ว่ามนไม่ได้ถ่ายเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ถ่ายไม่ค่อยได้ จากนมอีกคนละกล่องค่ะ
น่ารักน่ารัก
กลับบ้านนะครับพี่น้องไม่มีก็ ก็หมู่บ้านนี้ก็ไกลพอสมควรเหมือนกันนะครับ ห่างจากบ้านมวลมา
คือชั่วโมง
เพราะว่ามวลมาก็
อันนี้นะที่
กลัวฝนตกด้วยก็ต้องรีบกลับครับ ในไร่ข้าวโพดค่ะแล้วก็ลอยจาก ครับ
นี่ก็เป็นตรงหน้าตรงหน้าทั้งหมด
ทุ่งนา เพราะหมู่บ้านที่นี่จะเป็นแบบเป็นกลุ่มๆนะครับเป็น อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ติดหน้าอยู่ตรงไหนเขาก็จะไปอยู่กับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่ได้กินไส้กรอกอะไรไม่ได้ไม่รู้จักเลยซ้ำไปอะค่ะ
เนื้อนั่นน่ะ ดีอ่ะ
นะครับเขาไล่เขาไล่ อันนี้ข้าวเหนียวเนี่ยเนาะ
เจ้าอะคนนี้
อืมข้าวเหนียว
เขาตั้งไล่มาน่ะ
พอดีว่าใส่กรอกเรือนะคะก็เลยมาบริจาคพี่เขาด้วยค่ะ ออกมาใส่กรอกที่เอาใส่ในพางเขาแล้วนะ เอาเดี๋ยวจะไปไปดูให้ลูกพองก็ได้ ข้ามไปกินก่อนเยอะดอก
ฮะ
ใส่กรอกเนี่ย
อ๋อไปกินไปกินกับเขาก็ <laughs> ทำให้พัก
เออนั่นแหละ เพราะมีลูกอ่อนหิมห้อมก็เอาปันอีออดก็แล้วนะเนาะ
อ๋อ
ก็นั่นก็ผักเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้เข้าไป ไปใส่ก็ได้ยกน้ำจิ้มพวกนั้นลูกค้าไปกินก็
เนื้อ
เอาคือมักน้ำจิ้มฉะนั้น
มันจะใส่อะไรไว้น่ะ
มักน่ะ
เอาหวานมาใส่ไว้ในหวานเลย
อ๋อมีหวานน่ะ
เออเออใส่ในหวานหวานไว้เอาแล้วนะ อ่ะทั้งลีลีนะเยี่ยวในเข้าในไหนนะก็ค่อยกินมีชั้นนะนี่มา
ที่หาเหยียดไม่ต้องไปตัก เอาเชิงเอาก้อนมาดีเลย
เขาให้ไล่มาแน่ๆได้ฉีดยางนะน่ะ
สีเด้อ
อ๋อ
สีถึงคำพวกเลย อ่ะสีก็มีนะ
แต่ทางบ้านห้องเขาก็เริ่มเหยียบกันของแล้วเดี๋ยวนี้
ว่าเริ่มเหยียบกันหน่อย
อืมแต่ว่าไปมีชั้นเหมือนกันก็เยอะเขาค่อยจิ้มด้วยก็เขาให้เนี่ย แต่เมืองหมอเนี่ยเดี๋ยวเขาว่างเหนียวเนี่ยเขาว่า
ฮัลโหล
เออเหนียว
ก็
เหนียวหนาๆหน่อย
เหนียวเหนียวหอมหอม
ก็เคยกินได้นะแบบปานเป่งนะ
เหนียวเหนียวหอมๆมาใช่ไหม
น้ำได้กินข้าวเหนียวไทยเนี่ยค่อย
ประมาณเหลียวเลย ก็เดี๋ยวเราสองวันสามวันได้ฮะ
นี่ครับ เขาไล่เขาไล่นะครับหอมหอม ขนาดอยู่เงี้ยยังเลยกินเลยครับพี่น้อง หอมมากเลย อืม
อ๋อ
เอาน้ำจิ้มราด
อ่านั่นแหละ โอเคโอเคนี่แหละแล้วก็มาจาก นะครับกำลังหิวข้าวเขาบอก มันก็เลยถือโอกาสมาเลี้ยงด้วยนะครับ โอเคทางนั้นกลับบ้านแล้วมันน่ะ
โอเค
โอเค
มันนี่ก็เอาไง
<laughs>
นี่มันเขาไม่อ่อนเขาเนี่ย
เจ้าอะเขาไม่ร้อนนั่นน่ะ โยมา
โอเคเขาบอกว่าขอบคุณมากนะคะเนี่ยบอกก็ มันก็มนก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะทางก็รักก็กดไลค์ก็ถูกใจกดแชร์ให้มนหน่อยนะครับแล้วก็ กับบ่าววันนะครับทีนี้ก็กลัวฝนตกนะครับเนี่ยมันจะคงจะยังไม่ตกหรอกตอนนี้
ครับสวัสดีครับ
นะครับขอบคุณสำหรับเจ้าภาพด้วยครับสวัสดีครับ